ฮัลโหลวินสวัสดีครับ
น้องวินไปไหนเนี่ย
กระโดดสูงๆสิครับ
ไปที่ไหนครับ มาไหว้พระเหรอ โอ้โห
นำสวดมนต์สินะโมตัสสะเลย
น้องวินมาไหว้พระองค์ใหญ่เลย ฉันชนะแล้ว ไหนมีอะไรบ้าง
ก็จะมี พระเจ้าตากสิน
นาเลเปล่า ใช่ มีทั้งคู่เลย
โอ้
โอ้มาเหนื่อยแล้วสิ Oh my god why are you so heavy หืม รักไหม
อย่าไปอ่ะ
รักไหม
อย่าไป
รักไหม
รัก
โอเค รัก
Love you.
น้องวิน นี่ก่อนเร็ว
ระวังนะไม่ไปคนเดียว
นั่น ทำไมมันออกมาได้นะเอาอีกที
Wow.
ทำไมมันออกมาได้อะทางเนี้ย
แล้วก็อันนั้นด้วย
อ่ะอันนี้
ไปคนไหนวะ
เออ
โอ้ย Wow.
ทำไมมันออกมาจากรูนี้ได้ไงนะ
เพราะว่าบินไม่แน่
อ่ะป๊าป๊าขอล้างมือด้วยเปิดให้หน่อยครับ
อ๋อปิดไม่แน่นไหนเปิดให้แบบปลาล้างมือครับ
กินจังเลยอันเดียวพอ
ล้างมิดล้างด้วยอ่ะโอเค
เดี๋ยวเสื้อเปียกนะระวัง
โอเค
Win. อุ้ยเราไปน้ำที่นี่
ระบายน้ำเป็นรูปอะไร ระบายน้ำเป็นรูปอะไร
อุ้ยไม่เข้าเราไปน้ำแล้ว
โอเคไป
เข้าไปในรูระบายน้ำแล้ว
นั่น
มาไปหาอากงอาม่าแล้ว
ต้องไปทางที่ค่อนข้างลำบากนะครับ
โอ
ชีวิตเด็ก้คนนี้ไม่ง่าย
ชีวิตคนนี้ไม่ง่าย
เออ
อุ้ยพอแล้วไปสีข้าว
แปรงมาระบายสีนะ
แล้วไปสีพื้นใช่ไหม
ได้พื้นวัดห้ามทำสกปรก
อันนี้คืออะไร
อันนี้เหรออันนี้เป็นเรียกว่ารอยพญานาคนะพญานาคทำแบบนี้นะ รู้จักพญานาคไหม ที่น้องไนท์เป็นองค์พญานาคมาจุติไง
อุ้ยตกลงไปแล้ว
ฮะ
น้องวินรู้จักพญานาคไหม
เขาอยู่บ้าน เขาอยู่บ้านคนไหนนะ อยู่บ้านเมียวเมียว
โอเค เราไปไหว้พระข้างในก่อนถอดรองเท้าด้วย
มันชนะแล้ววะ
มาตรงนี้ครับ มาไหว้ตรงนี้ มาสาธุนะ You have to
อันนั้นมันอันมีปีเตอร์เลย
Inside the temple, we are quiet. Okay? Temple, we are quiet.
Wow! มีอีก
มีอีก อ๋อ มองเห็นระฆัง เสียงดังเลยใช่ไหม อันนี้มันนี่มาอันใหญ่มา
เอามือเคาะได้ไหมอ่ะ
นี่ลูก อันนั้นปืนใหญ่ แคนนอน
นี่คือทาง
พระระฆังอยู่ข้างล่างไหม
ก็จะอยู่ข้างบน
เดินดีๆดูพื้นนะครับ
เอออะไร
20
21 22
ไม่ใช่
ต่อได้เลยเก่งนะ
2
到100吗？
3
ยัง
你可不可以到100？
รู้สึก เต้าอีไปแล้วมั้ย
到100了吗？
อันนี้เต้าเออเสืออีก
20、
一百คืออะไร
เลขอันนี้ใช่ไหม
อันนี้20
20
一百ได้ยัง
ได้ยังลูก 100
นี่นี่อันนี้เท่าไหร่นี่
อ่านให้เราซื้อฟังครับ
อ้าว อ้าวอ้าวอ่านให้เราโตฟัง นี่แค่เอาอ่านดู อี เออ อีเอออะไร
โอ้
一二อะไร
อีเออไฟ
อีเอไฟ เป็นภาษาอังกฤษผสม
ปนปน
เก่งเก่ง
อ่านให้หมดเลยอ่านให้หมดอ่านให้หมดสิ
อ่านให้หมดอ่านให้หมด เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ไปไหนมา ไปกินขนมจีน
ชีอ
ข้าวปุ้นู นับอ่านเมนูเขาเลย แต่เขาก็ไม่งอแง
อาหารโปรดก็คือข้าวเหนียวนะครับ
อันนี้อะไรครับน้องวิน
ไม่งอแงไม่แบบ
ข้าวเหนียวอะไร
อย่าง
ข้าวเหนียวช็อกโกแลต
ข้าวเหนียวช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ใช
อันนี้นะค่รับคือข้าวเหนียวช็อกโกแลตของน้องวินนะครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งคือไรซ์เบอร์รี่
นั่นเอง
ข้าวเหนียวใส่ช็อกโกแลตเยอะไหม
อันนี้คืออาหารโปรด
ทำไมเร็วจัง
เสียชื่อหมดเลย เสียชื่อหมดเรียนเขา
อาหารหลักนะครับสิ่งนี้
อะไรก็ได้ที่สีเหมือนช็อกโกแลต
ที่สีเหมือนช็อกโกแลตนะครับนี่อาหารทั้งหมด
แสดงว่าเขาชอบช็อกโกแลต
ชอบ
ชอบครับ
อะไรก็ได้ขอให้เป็นช็อกโกแลต
อาม่าเนี่ยเอา
อิ่มไหมครับเนี่ย
ข้าวหงของกิน
ทำอะไรครับ
เครื่องแต่งตัวแค่ครูแค่เอง
ทำเปียเปีย
ทำเปียกๆกินข้าวอิ่มหรือยัง
แค่ที่จริงไปเที่ยว กินข้าว เตรียมเยอะเตรียมครบจบครบ
โอ้โหกินหมดเลยปะเนี่ย
ทีนี้มันก็เสียเวลา ใช่เขาดูแลลูกหลาน
แล้ว
กินหมดเลยปะเนี่ยน้องวินอ่ะ
เนี่ย เสื้อผ้าเอ่ย
ไม่อยาก
เสื้อผ้าเอ่ยหมวกเอ่ยรองเท้า
อ่าพอแล้ว
มีหมดของหลาน
ช่วยว่าให้วินด้วยครับ